ตับนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับตับเนี่ย
ตับ เขาบอกว่าเป็นโรงงานที่ได้รับของเสียที่เยอะที่สุด
ใช่ครับแต่ตับเนี่ย ตัดไปปุ๊บมันงอกได้นะ
อ๋อเหรอ
มันเหมือนหางจิ้งจกนะ
จริงเหรอ
จริงครับตับเนี่ยมันสามารถซ่อมแซมตัวเองและสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่นะครับเขาบอกว่าเราจะได้ตับใหม่ทุกๆ5เดือนเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดที่เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นหน้าที่ขับของเสียเป็นโรงงานกำจัดสารพิษชั้นยอดที่สุดของมนุษย์ตับเนี่ยมันเป็นตัวฟอกของเสียและยังไม่พอฮะมันสร้างน้ำดีสร้างน้ำดีเวลาเรากินไขมันเข้าไปตับสร้างน้ำดีวันหนึ่งเนี่ยประมาณครึ่งลิตรถึง1ลิตรเลยนะ
โอ้ อ่าฮะอ่าฮะ ต่อวัน
ต่อวัน ขับน้ำดีออกมาเพื่อมาคลุกเคล้ากับไขมันตับอ่อนก็จะ หลั่งเอนไซม์ไลเปสขึ้นมาไปแตก
ย่อยอ่ะย่อยไขมันลง
ย่อยอีกทีนึงให้ไขมันให้สามารถเข้าสู่ผนังเซลล์ของ
อ่าอ่า
ลำไส้เล็กตอนบนกับตอนกลางได้ตัวน้ำดีแล้วก็สร้างโปรตีนเวลาเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอายุมา120วันแล้วเนี่ยเวลามันถูกทำลายมันถูกทำลายที่ม้ามก่อนแล้วม้ามก็ส่งมาที่ตับตับก็จะมีหน้าที่คัดเอาเหล็กเนี่ยออกมาจากเม็ดเลือดแดงเพื่อเก็บไว้ใช้ต่อได้
ครับ
นี่คือหน้าที่ของตับและยังไม่พอฮะมันเก็บวิตามิน B12
อ่าฮะ
วิตามิน A D E K สำหรับละลายในน้ำมันแล้วก็ผลิตกรดไขมันนะครับไตรกลีเซอไรด์ LDL HDL เนี่ยมันผลิตขึ้นมาทั้งหมดเลยอยู่ที่ตับทั้งหมดเลย
อี อ่าฮะ ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นการดูแลตับเนี่ย
อ่ะ
ใช้เวลาระยะเวลา5เดือนหรือ150วันเนี่ย สำคัญที่สุดการใช้อาหารเป็นยา
เนี่ยผมกำลังจะถามเลยมันมีหน้าที่เยอะมากมันทำงานเยอะมากและอะไรที่ไปช่วยทำให้ตับมันดีอ่ะบำรุงตับอยู่ตลอดอ่ะเป็นยังไงฮะ
สมุนไพรไทยอะไรอ่ะที่เราใช้กันอยู่
อ๋อลูกใต้ใบ
ถูกต้องครับ ลูกไตใบครับ
ลูกใต้ใบ
ลูกไตใบเป็นสมุนไพรที่แก้เรื่องตับดีที่สุดในโลกครับ ลาจิตก็ช่วยได้ครับ
อืม
การดื่มน้ำบ่อยๆการทานผักผลไม้
อืม
การไม่ทานอาหารปรุงแต่งพวกนี้มันช่วยตับได้หมดเลยเพราะไม่เอาของสกปรกเข้าไปในร่างกายไงลำไส้
ส่วนอ่า
มีอายุเนี่ยประมาณ 2-3 วัน
ครับ
ลำไส้เล็กเราเนี่ยยาวประมาณ 4-7 เมตรลำไส้ใหญ่เราความยาวประมาณ
อืม
1.5 เมตรนะครับ
ครับ
ลำไส้เราเนี่ยมันดูดสารอาหารโดยใช้ขนเล็กๆเขาเรียกวิลไลไว้วันอาทิตย์หน้าผมเอาเรื่องนี้มาคุยเรื่องลำไส้ให้ฟังนะครับ
อืมอืม เดี๋ยวไอ้เรื่องลำไส้เนี่ยมันเยอะมันเยอะและรายละเอียดมันเยอะเพราะว่าพี่รุธอ่ะเน้นเรื่องการแก้สะเก็ดเงินที่ลำไส้ด้วย
มันยาวนะครับ ใช่ครับ
ผมอยากจะยกลำไส้ไว้อีกตอนหนึ่งเลย
จริงๆถ้าฟังไลฟ์สดเก่าๆของเรามาเนี่ยผมพูดเรื่องลำไส้มาตลอดถ้าเราเข้าใจเรื่องลำไส้
อ่า พูดพี่พูดไปแล้ว ใช่ พี่รุธจะเน้นลำไส้มาก
เรื่องลำไส้สำคัญที่